ราสเบอร์รี่ระวัง ว้าว โอ้ <laughs> เราแพ้อีกแล้ว
เธอแพ้3 เกมรวดเลยนะ
เรารู้ว่าเล่นกีฬาแล้วดีแต่นี่มันหนักไปหรือเปล่า
ราสเบอร์รี่มีเรื่องอื่นที่ทำให้เธอครึ้มอกครึ้มใจหรือเปล่าล่ะ
โอเค โอเค ฉันขอโทษมันแค่ โอเค คือเมื่อคืนเนี้ยหลังจบงานประกวดน่ะมีบางอย่างที่มันเหลือ ไม่น่า คือมีเรื่องดีเกิดขึ้น
ขอโทษค่ะมิสราสเบอรี่ทอด <laughs> นี่นามบัตรฉันที่รัก พองานจบแล้วโทรหาฉันด้วยนะฉันอยากคุยเรื่องแฟชั่นที่สุดยอดอลังการของเธอ
ว้าวใช่ <laughs> นี่ไงนามบัตร
ราสเบอร์รี่ยอดไปเลย
Yes ว้าว
เย้ เธอไปแล้วเธอว่าไงบ้าง
คือ ฉันยังไม่โทรเลย
อะไรนะ
ทำไมล่ะ?